มาจ้า มื้อนี้ลูกค้าหิวรอบดึก บอกว่าอยากกินโรตีทุเรียน เพิ่นก็เอาทุเรียนมานำพูหนึ่ง เพิ่นก็เลยว่าพี่เฮ็ดให้หนูกินแหน่ เอาแบบบ่ต้องใส่ไข่ เพิ่นว่า เฮาก็ว่ามันสิกินได้บ่ เพิ่นว่าลองเบิ่ง ลองเบิ่ง หนูก็อยากกิน แต่ว่าหนูก็บ่เคยกินดอก หนูคิดว่ามันคือสิแซ่บ เพิ่นว่า เฮาก็มาหั่น หั่นแล้วก็เอาทุเรียนมาทอด ไข่บ่ใส่ เพิ่นว่าเอากรอบๆ กรอบๆ กรอบที่สุดเท่าที่แม่ค้าสิเฮ็ดได้ เอา เฮาก็ทอดไป ทอดไปทอดมา เฮาก็ โอ้ มันสิกินได้บ่น้อ เพิ่นว่ามันก็สิแซ่บอยู่เด้ล่ะพี่ เพิ่นว่าซั่น เฮาก็ทอด เฮาก็ถามว่าความกรอบพอบ่ เพิ่นก็บอกว่าเอากรอบอีก กรอบใกล้ๆ สิไหม้พุ้นล่ะ ให้มันหน่อยหนึ่งมันก็ไหม้หั่นล่ะ มันจั่งแซ่บ เพิ่นว่า เฮาก็ทอด พอมันได้ที่เสร็จปุ๊บ เอามาทาเนยจ้า หั่นให้พอดีคำ ราดนมลงไป ตกแต่งให้สวยงาม ผู้ใดอยากกินกะเอาทุเรียนมานำเด้อจ้า แม่ค้าบ่มีทุเรียน เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ บ๊ายบาย